แล้ว โหเล่นกันแล้วนะ นี่พี่น้องคือการเล่นสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยบุกกันแล้วนะ นี่จุดเล่นน้ำ
พาทุกท่านนะครับไปร่วมรับชมการแสดงสุดพิเศษและสวยงามครับที่มีชื่อว่ารัตนโกสินทร์ตรึงรองมหาสงกรานต์ครับซึ่งการแสดงชุดนี้จะได้เล่าถึงตำนานการสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นตำนานการสร้างเมืองครับที่สร้างขึ้นโดยพระอินทร์ได้สร้างขึ้นจากผืนน้ำนะครับด้วยความช่วยเหลือจากเหล่าเทวดาและมนุษย์จึงได้ชื่อว่ากรุงเทพมหานครนะครับโดยกรุงเทพมหานครนะครับตามความหมายโดยรวมเรียกว่าเป็นเมืองของเทวดามหานครอันเป็นอมตะ
ว้าวพี่น้อง การแสดงมาถึงการแสดงเลยพี่น้อง <laughs> นี่นะ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง เราต้องหาที่ยืนแล้วล่ะ จะได้
ใช่แล้ว
สง่างามด้วยแก้วเก้าประการ
City of Angels ใช่ไหมคะ
ดุจเป็นวิมานของเทวดานะครับซึ่งจากชื่อนะครับชื่อเต็มของกรุงเทพ
โอ้โหพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลังเริ่มเปิดงานแล้วนะพี่น้องนะ นี่จุดนี้เล่นสงกรานต์แล้ว โหเล่นกันแล้วนะ นี่พี่น้องคือการเล่นสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยบุกกันแล้วนะ นี่จุดเล่นน้ำ นี่คือจุดเล่นน้ำนะพี่น้องนะ โอ้ นี่นะ ตอนนี้เราไม่ใช้โกโปรถ่ายแล้วพี่น้องนะแบบจะเดินไปเข้าไปข้างในนะ พี่น้องนะจุดเล่นน้ำนะ ที่ห้างไอคอนสยามนะพี่น้อง เริ่มโซแล้วพี่น้องนะ โอ้โห เดินไปไม่ได้นะ <laughs> วันนี้เล่นน้ำสงกรานต์กันเลยนะพี่น้อง <laughs> นี่เข้าไปว่าจะเข้าไปข้างในนี่เข้าไปไม่ได้นะ ไปพี่น้องได้เข้าไปข้างในกัน น่าจะติดมากเลยนะ พี่มาถ่ายเสร็จแล้ว โอ้โหแน่นเลย <laughs> เต็มเลยครับ ตอนนี้อยู่ในห้างไอคอนสยาม ตอนนี้นี่นักท่องเที่ยวเต็มเลยพี่น้อง เราจะไปอีกประตูหนึ่งแล้วพี่น้องเพราะว่าประตูเมื่อกี้นี่เราเดินไปไม่ได้นะเพราะว่าเขาเล่นน้ำกันนะ นี่แล้วก็จะเข้ามาข้างในห้างเนาะ นี่ในห้างก็คึกคืนสุดๆพี่น้องที่ห้างไอคอนสยาม มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะ ข้างในห้างก็ตกแต่งอย่างสวยเลยนะพี่น้อง ตกแต่งอย่างสวยดูเลยนะ สมกับคำว่าห้างรังของเมืองไทยเนาะ ตอนนี้อะไรก็ไม่พร้อมเลยนะพี่น้องนะ อันนี้ต้อมกาไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า เขาจะเล่นน้ำกันวันนี้นะ รู้แต่ว่าเขาจะเปิดสงกรานต์มาพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเดินเต็มวันนี้เนาะ กองเขากะจะลุยน้ำนะอยู่แต่ว่าบ่มั่นใจพี่น้อง <laughs> ไม่มั่นใจนะว่าจะกันน้ำไล่ไหมเพราะว่าไม่ได้ใส่เคสมาเนาะ นี่มีแต่นักท่องเที่ยวนะที่มาเที่ยวสงกรานต์ไทยเนาะ นี่ ล่าสุดก็ได้ยินข่าวว่าทะลุ เก้าจุดเก้า ล้านคนนะพี่น้องแล้วน่าจะสิบล้านคนนั่นแหละ น่าจะสิบล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนเมืองไทย อันนี้น่าจะเป็นเวลาอยู่ที่หกโมงกว่าๆหาจะเข้าเจ็ดโมงแล้วนะ กับที่ห้างไอคอนสยามเหมือนเดิมนะพี่น้องนะ คือคืนสุดๆวันนี้ <laughs> นี่ออกไปข้างนอกกัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้อง นี่นะ โอ้โห น่าจะมีคอนเสิร์ตเนาะวันนี้เนาะน่าจะมีศิลปินมานะพี่น้องวันแรกเนาะที่ เปิดเทศกาลสงกรานต์อยู่ที่ห้างไอคอนสยามพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแห่ นางสงกรานต์เนาะที่ถนนราชดำเนินเนาะพี่น้องเนาะที่จะแห่ไปที่สนามหลวง น่าจะเริ่มประมาณห้าโมงเนาะพี่น้องน่าจะเริ่มประมาณห้าโมงจาก น่าจะตรง วงเวียนอนุ ประชาธิปไตยใช่ไหมพี่น้องนะอันนี้ต้อมกาบอแน่ใจกันเนาะเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดเนาะอยู่ที่ห้างไอคอนสยาม ตอนนี้ก็บรรยากาศคึกคืนขนาด <laughs> นี่ ตกแต่งอย่างสวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ